สวัสดีค่ะ รีวิวง่ายๆข้าวทอดนะคะ ข้าวเหนียวทอด โอ้ฮ้อน น่าจะห่อไปกินโรงเรียน มีเวลาก็เลยกินนี่เลย เพราะยังไงไปเรียนก็สิห้าโมงอะเนาะห้าโมงเช้า นั่นพฤหัสแม่น้อยบ่ได้เรียนนั่น ยิม บ่เรียน ก็เลยไปหลังจากที่เขาเรียนยิมแล้ว จิ้มแจ่วบองก็แซ่บ แต่มื้อนี้ไม่น่าจิ้ม น้ำพริกบักขาม บ่ค่อยหิว อาจจะกินบ่หมดกินแค่สองตอนก็พอเพราะว่าเดี๋ยวไปกินกาแฟโรงเรียนเอา เรียนของโรงเรียนก็ เรียนแค่ ยี่สิบนาที เบิ่งข่าวเสร็จก็พักเบรกก็สิเป็น กินกาแฟเอา หลังจากพักเบรกแล้วก็ สอบเขียน คำศัพท์ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ จากนั้นช่วงบ่ายก็พักเบรกอีกเทื่อนึงกินกาแฟ เสร็จแล้วก็ เว้ากันว่ามื้ออื่นเฮ็ดจั่งใด กับงานเลี้ยง แล้วก็ครูให้การบ้านมา สำหรับช่วงโรงเรียนปิดเทอมนะคะสำหรับการบ้านต้องเฮ็ดนะคะ เฮ็ดเสร็จแล้วต้องเอาไปส่งมื้อเปิดเทอมถ้าไผบ่เฮ็ดแล้วบ่ไปส่งนะคะ ก็สิบ่ได้เงินในช่วงปิดเทอมนะคะ บ่ใช่บ่แม่นว่าปิดเทอมดอกปิดพักผ่อนน่ะสามอาทิตย์น่ะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ จะปิดยาว ฮ้อน โอ้ ไม่หยังคุย นอนตื่นเก้าโมงครึ่ง อาบน้ำ สามสิบนาที ปวดแขน เมื่อคืน ไปเล่นโบว์ลิ่งมา <laughs> ตายยังเขียดกลับมาฮอดบ้าน ปกติก็เป็นคนที่ บ่มักออกกำลัง เนาะ บ่มักกีฬาใดๆ ก็แล้ววันเกิดปีนี้ ไม่จัดอะไรทั้งสิ้นไม่เหมือนปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วแม่น้อยเหมาร้านอาหารนะคะ ไปกินกันร้านอาหาร สี่สิบกว่าคนปีนี้แม่น้อยบ่เฮ็ด ถือเคล็ดปีหนึ่งนะคะ ไม่ถามไม่ได้ชวนเพื่อนมากินข้าวไม่อะไรเลย นะ ถือเคล็ดหนึ่งปี หลังจากผ่าตัดมันป่วยมันป่วยหลายนะปีนี้ มันผ่าตัดสองเทื่อแล้วแม่น้อยก็เลยงดจัดงานวันเกิดหนึ่งปี เอาเคล็ด ก็สิกินหยังกันกับพ่อใหญ่สองคนอยู่บ้านแค่นั้นลูกมากะให้กินกาแฟเดี๋ยวเขาก็มามื้ออื่นนี่แหละ เขามาเอาของขวัญมาให้ก็เฮ็ดกาแฟให้เขากินกับพ่อ เขามาบ่นานดอกเขานั่งกินกาแฟแล้วก็กลับ มันเกิดจริงๆวันเสาร์นะคะเดี๋ยวสิหาบ่บอก เกิดจริงๆนะวันเสาร์ แล้ววันศุกร์ ที่แรกว่าจัดว่าสิจัดคิดไปคิดมา บ่จัดดอก บ่เลี้ยงบ่หยัง งดเอาเคล็ด มันช่วงมันเศร้า ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มันผ่าสองเทื่อแล้วนะปีนี้ เลยอยากอยู่เงียบๆแน่ ด้วยเหตุผลจริงๆแล้วคืออยากอยู่เงียบๆเมาะๆแมะๆผัวแน่ พักผ่อน เบิ่งก่อนว่า มื้ออื่นกินกันอยู่บ้านแล้วถ้าวันเสาร์แม่น้อยบ่แห้งมื้อวันเกิดน่ะเจ้าของบ่เมาค้าง อาจจะไปกินข้าวร้านอาหารสองคนกับพ่อใหญ่นะคะ บ่ไปกินไกลหรอกกินร้านเจ้าของนี่แหละร้านเจ้าของเฮ็ดงานแต่ก่อนนี่แหละข้างบ้านนี่แหละ ถ้าบ่เมาค้าง ถ้าเมาค้างก็บ่ไปเมาค้างก็นั่งอยู่โต๊ะเก่าเนี่ย นะ พอแล้วค่ะกินบ่หมดด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ่ค่อยหิวค่ะด้วยรักจากใจนะรักนะจุ๊บจุ๊บ